เหตุการณ์ของคนขับแท็กซี่ที่มีเพื่อนสนิทติดเหล้า จนทำให้เพื่อนของเขาต้องเข้าโรงพยาบาล พอเขาได้เห็นอาการเพื่อนก็รู้สึกสงสารเลยติดต่อไปหา แต่จากที่คุยก็เหมือนเพื่อนเขาจะสบายดี ก่อนที่เพื่อนจะชวนเขามากินเหล้าที่บ้าน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เพื่อนที่นั่งกินเหล้ากับเขาอยู่นั้น ไม่ใช่คน กับเรื่องที่มีชื่อว่า กูยังกินไม่หมด
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณยุทธ เขามีอาชีพขับรถแท็กซี่ คุณยุทธมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อยศ เขามักจะไปหากันบ่อยๆ ในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่น แต่หลังๆมาทุกคนต่างก็มีครอบครัวเลยไม่ได้ไปเจอกันบ่อยเหมือนก่อนหน้านี้ ยศเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้ามากๆ เขามักจะชวนคุณยุทธกับเพื่อนคนอื่นๆมานั่งดื่มที่บ้านหลายครั้ง จนพอเขาเริ่มมีลูก เขาก็บอกว่าเขาจะเลิกดื่มเหล้า ทำให้ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนไม่ค่อยได้ติดต่อกันอีกเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง คุณยุทธนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน จู่ๆแฟนของเขาที่นั่งเล่นมือถืออยู่ใกล้ๆ ก็หันมาพูดกับเขาว่า เพื่อนของพ่อที่ชื่อยศน่าสงสารนะ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะรอด ตอนนั้นคุณยุทธก็ทำสีหน้าสงสัย แล้วก็ถามกลับไปว่ามันเป็นอะไรเหรอ ก่อนที่แฟนของเขาจะยื่นรูปในโทรศัพท์ให้ดู ลักษณะของยศตอนนี้ดูท่าทางเหมือนจะเป็นโรคตับแข็ง ลักษณะท้องเขาบวมใหญ่ ตาเหลือง ผิวเหลือง คุณยุทธคิดในใจว่าอาการที่เห็นค่อนข้างหนัก ยศคงไม่น่าจะรอด คิดไปคิดมาก็รู้สึกสงสารเพื่อน ในเย็นวันนั้นระหว่างที่คุณยุทธกำลังขับรถแท็กซี่ออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปหาลูกค้า ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ใจเขาก็ยังอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็สนิทกันมาก เขาตัดสินใจจอดรถแล้วหยิบมือถือส่งข้อความไปหายศ เขาพิมพ์ไปว่า เป็นไงบ้างยศ สบายดีไหมเพื่อน ได้ข่าวว่าป่วยเหรอ พักอยู่โรงพยาบาลไหน แต่ยศก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับ คุณยุทธเลยพิมพ์ไปอีกว่า มีใครมาเยี่ยมไหม ใครนอนเฝ้าบ้าง ผ่านไปสักพักก็ยังไม่มีคนตอบ ตอนนั้นเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะยศป่วยหนัก แล้วยศก็คงนอนติดเตียงเลยตอบเขาไม่ได้ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าน่าจะขับรถไปหาลูกค้าต่อ แต่ระหว่างที่เขากำลังเข้าเกียร์ ก็มีเสียงข้อความตอบกลับดังขึ้น เขารีบหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นข้อความของยศ เขาพิมพ์ส่งสติกเกอร์ร้องไห้กลับมา คุณยุทธเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสารเพื่อน แล้วก็พิมพ์กลับไปว่า ไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเพื่อน เดี๋ยวก็คงหาย ก่อนที่คุณยุทธจะพิมพ์ไปหาเพื่อนอีกหลายบรรทัดด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่มีข้อความตอบกลับ ตอนนี้คุณยุทธตั้งใจว่าจะไม่ขับรถแล้ว เขารู้สึกเป็นห่วงยศมาก แล้วจะไปเยี่ยมยศที่โรงพยาบาล แต่ตอนนั้นเองก็มีเสียงข้อความดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความของยศที่ตอบกลับมาบอกว่าสบายดี คุณยุทธรีบพิมพ์กลับไป บอกว่าทำไมตอบช้า ตอนนี้เขาเป็นห่วงมากๆ เห็นตอบกลับแค่สติกเกอร์ร้องไห้มาก็ตกใจ คิดว่ากำลังคุยกับผี เขาก็พิมพ์ตอบเพื่อนไปเล่นๆ ก่อนที่ยศจะตอบกลับมาว่า กูไม่ตายง่ายๆหรอก ตอนนี้กูหายดีแล้ว หมอให้กลับมาอยู่ที่บ้านได้ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมาก พรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้ปกติ โรคแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก พอคุณยุทธได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกสบายใจ แต่ก็สงสัยว่าทำไมหายไวจัง พร้อมกับถามว่าที่ท้องโตขนาดนั้นก็หายแล้วเหรอ ยศก็บอกว่าหมอได้เจาะเอาออกเรียบร้อยแล้ว คุณยุทธเลยถามกลับไปด้วยความสงสัย เลิกเหล้าแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นโรคตับแข็งได้ ไปทำอะไรมา ยศก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้เลิก บอกตอนไหนว่าเลิกเหล้า ยังกินเหล้าอยู่ทุกวัน คุณยุทธก็พิมพ์ตอบกลับไป แล้วตอนนั้นที่บอกว่าเลิกดื่มแล้วล่ะ กลับมากินอีกแล้วเหรอ ยุทธตอบพร้อมกับหัวเราะ เขาพูดว่าตอนนั้นที่บอกว่าเลิก คือเลิกเข้าพรรษาไม่ได้เลิกถาวร แล้วพิมพ์ตอบมาว่า คืนนี้มากินเหล้าที่บ้านกูหน่อยสิ ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงเพื่อน คุณยุทธก็ตอบตกลงไป เพราะเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนนานมาก เลยอยากไปดูหน่อยว่าตอนนี้เพื่อนเป็นยังไง ทั้งสองคนก็นัดกินเหล้ากันในคืนนั้นเลย คุณยุทธขับรถตรงไปที่บ้านของยศ พอไปถึงตอนนั้นก็ไม่ได้ดึกมาก เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ลักษณะบ้านของยศจะเป็นบ้านไม้สองชั้น เขามองไปที่บ้าน ปรากฏว่าบ้านของเขาปิดสนิท เหมือนไม่มีคนอยู่ในบ้าน พอสังเกตไปบ้านข้างๆ ก็เห็นบ้านหลังอื่นเปิดไฟตามปกติ เขาลงจากรถแล้วตรงไปที่หน้าประตู ลองเปิดประตูเข้าไป ปรากฏว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อก กำลังจะเดินเข้าไปข้างในบ้าน ระหว่างที่ก้าวเท้าไปหนึ่งก้าว จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาบนหลังคาบ้านเสียงดัง คุณยุทธถึงกับสะดุ้งตกใจ ขนเขาลุกไปเกือบหมด เพราะบรรยากาศรอบๆเงียบมาก เสียงเลยได้ยินชัด แต่ไม่นานก็มีเสียงแมวกัดกันอยู่ข้างบน เขาถึงกับถอนหายใจ แล้วก็คิดในใจว่าแมวมากัดอะไรกันตรงนี้ ทำเขาตกใจหมด พอเข้ามาในบ้าน ตอนนี้ในบ้านมองแทบไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงแสงสว่างจากด้านนอกส่องเข้ามาพอให้มองเห็นด้านใน เขาตะโกนเรียกเพื่อนไอ้ยศไอ้ยศ มึงอยู่ไหนวะทำไมไม่เปิดไฟ อยู่ได้ยังไงมืดๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ตอนนั้นเขาเริ่มรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนคิดว่ายศเป็นอะไรหรือเปล่าเลยเดินขึ้นบันไดไปเพื่อที่ไปดูที่ชั้นสอง ในตอนนั้นเองก็มีเสียงประตูไม้ของบ้าน ค่อยๆเปิดขึ้นเบาๆก่อนจะมีเงาเงาหนึ่งเดินออกมาจากห้อง ลักษณะเป็นเงาของยศเดินออกมาช้าๆต่อให้คุณยุทธไม่ค่อยได้เจอเพื่อนแต่เขาก็จำรูปลักษณ์ของเพื่อนเขาได้ดี พอยศออกมาคุณยุทธก็ตะโกนถามเพื่อนทันทีว่าไอ้ยศทำไมมึงไม่เปิดไฟ แล้วกูตะโกนเรียกตั้งนานทำไมถึงไม่ตอบ ยศก็ตอบกลับมาว่าไฟมันดับ กูกำลังมาเปลี่ยนฟิวส์อยู่มึงก็ตะโกนเรียกกูจังเลย ไม่รู้จะตะโกนอะไรนักหนา ก่อนที่ยศจะบอกให้คุณยุทธไปรอที่ศาลาหน้าบ้านเดี๋ยวเขาเปลี่ยนฟิวส์เสร็จจะตามลงไป แล้วก็หยิบเหล้าจากห้องลงไปด้วย คุณยุทธเลยรีบเดินลงมาที่ศาลาหน้าบ้าน ที่หน้าบ้านของยศจะมีศาลาเล็กๆที่มีโต๊ะตรงกลาง ซึ่งทุกครั้งที่เขาและเพื่อนๆมาดื่มกินกันก็จะมานั่งกันตรงนี้ เวลาผ่านไปไม่เกิน5 นาทีไฟทั้งบ้านก็สว่างขึ้น และยศก็เดินออกจากหน้าบ้านพร้อมกับเหล้าขวดหนึ่ง พร้อมกับถังน้ำแข็งและแก้ว2 ใบ พอมานั่งที่ศาลา ยศก็บอกว่าเหล้านี้กูตั้งใจมากินกับมึงเลยนะ กูซื้อมานานแล้วไม่มีโอกาสเอามาให้มึงกินสักที ยศก็มองไปที่เหล้า แล้วก็บอกว่าเออยังไม่มีกับแกล้มเลยว่ะ แต่เมียกูทำกับแกล้มไว้ให้ในครัว มึงช่วยเข้าไปหยิบให้หน่อยสิ พอได้ยินแบบนั้นคุณยุทธก็นึกขึ้นได้ว่าไม่เห็นลูกเมียของยศ เลยหันไปถามยศว่าลูกเมียไปไหน แต่ยศก็บอกว่าลูกเมียของเขาออกไปข้างนอก เห็นว่าไปงานอะไรสักอย่างซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจ จากนั้นคุณยุทธก็เดินเข้าไปที่ครัว ที่โต๊ะกับข้าวจะมีข้าวตั้งอยู่บนถาด ลักษณะเป็นข้าวต้มใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็มีกับข้าวเมนูอื่นๆใส่ถ้วยชามเล็กๆเอาไว้ ตอนนั้นเขาก็คิดในใจ ว่าทำไมเมียมันถึงทำกับข้าวมาให้น้อยจัง เขาเลยยกไปทั้งถาด แล้วถามยศว่าใช่อันนี้ไหมกับข้าวที่มึงให้กูหยิบมา ยศมองไปที่ถาด แล้วก็บอกคุณยุทธไปว่าไม่ใช่ อันนี้เมียกูทำเก็บไว้ให้กูกิน กับข้าวที่กูให้มึงไปหยิบมันอยู่ในตู้ ส่วนอันนี้ไหนๆมึงก็เอามาแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้นั่นแหละ คุณยุทธก็รู้สึกแปลกๆทำไมเมียของยศต้องทำกับข้าวแยกไว้ให้แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาเดินกลับไปที่ครัวแล้วก็เปิดตู้กับข้าว ก็เจอกับข้าวอยู่ด้านในจริงๆ เป็นแกงสองจานด้านใน เขาเลยหยิบมาตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วทุกคนก็เริ่มดื่มกินกันไปคุยกันไป คุณยุทธหันไปถามยศว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่ตอบแชท ส่งไปทั้งเยอะ ยศก็บอกว่าเขาเห็นแล้ว แต่เขาไม่ได้ตอบเพราะเขาพิมพ์ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็เห็นทุกอย่างที่คุณยุทธส่งมาให้ และเขาก็ยังบอกอีกว่าตอนที่เขาเห็นข้อความ เขาตั้งใจจะกดโทรหาแต่โทรยังไงก็โทรไม่ได้ที่โทรศัพท์ก็เป็นคลื่นอะไรไม่รู้เหมือนไม่มีสัญญาณก่อนที่จะยื่นโทรศัพท์ให้คุณยุทธดู ลักษณะโทรศัพท์ตอนนี้ จากที่สัญญาณมือถือเป็นขีดๆก้อนๆ กลับกลายเป็นคลื่นคล้ายเสียงคลื่นถี่ๆเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลด คุณยุทธมองแล้วถามว่าโทรศัพท์มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ ยศก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร สงสัยน่าจะใกล้พัง ทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็นั่งดื่มกันต่อ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ เหล้าจากเต็มกลมก็เหลือแค่ครึ่งกลม ตอนนั้นก็มีรถยนต์ขับเข้ามาจอดหน้าบ้าน เป็นรถของแมวแฟนของยศ ระหว่างที่รถมาจอดแมวก็เปิดประตูลง ทันใดนั้นเองไฟที่บ้านจากที่สว่างขึ้นก็ดับลงทันที คุณยุทธถึงกับสะดุ้ง คิดว่าไฟในบ้านดับอีกแล้วเหรอ ไฟน่าจะมีปัญหา เขาหันไปมองที่แมว ก็เห็นแมวค่อยๆเดินมาที่หน้าบ้าน แล้วเขาก็ทักแมวไปว่า อ้าวแมว ไปไหนมา แมวเข้ามาในบ้านเห็นคุณยุทธนั่งอยู่ข้างในก็ทำสีหน้าสงสัย แมวไปงานมา แล้วพี่ยุทธมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไม่ได้ไปงานเหรอ เขาก็ตอบไปว่าพี่ก็มานั่งกินเหล้ากับไอ้ยศนี่ไง พอหันไปยศก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาคิดว่ายศคงไปดูฟิวส์ข้างในบ้าน เพราะฟิวส์ก็คงขาดอีก แล้วพูดกับแมวไปว่าพี่นั่งกินกับไอ้ยศตรงนี้ แล้วแมวไปทำอะไรมาใส่ชุดสีดำ แมวทำสีหน้าตกใจมากแล้วถามเขาย้ำไปอีกที พี่ยุทธกินเหล้ากับใครนะ ด้วยความเมาเขาก็พูดต่อไปเสียงดัง กินกับไอ้ยศนี่ไง พี่นั่งกินกับมันได้สักพักแล้วเนี่ย แมวได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบตอบกลับไปทันที จะเป็นไปได้ยังไงพี่ พี่ยศเขาเสียไปตั้งแต่บ่ายสาม นี่แมวก็เพิ่งกลับมาจากงานศพ คุณยุทธได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับอึ้ง แต่ก็ยังยืนยันว่านั่งกินกับยศจริงๆแล้วนี่กับข้าวที่มันบอกให้พี่ไปหยิบ เขาชี้ไปที่จานข้าวที่วางอยู่ตรงหน้าก็มีข้าวอยู่ แต่ถาดที่เขายกมาตอนแรกที่เป็นถ้วยเล็กๆเขาสังเกตเห็นว่ามีธูปหนึ่งดอกปักอยู่ที่ข้าว คุณยุทธถึงกับขนลุก เพราะจำได้ว่าตอนที่เขาหยิบมายังไม่มีธูปปัก แมวเลยบอกลูกให้เข้าไปรอที่บ้านก่อน เดี๋ยวแม่จะนั่งคุยกับลุงยุทธเอง คุณยุทธมองตามลูกชายแมวเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็กดเปิดไฟ ปรากฏว่าไฟในบ้านก็ติดตามปกติ คุณยุทธเริ่มสับสนกับสิ่งที่เขาเจอก่อนหน้านี้ แมวหันมาถามคุณยุทธว่าเจอพี่ยศจริงๆเหรอ เขาก็บอกว่าเจอยศจริงๆ เมื่อกี้ยังนั่งกินกันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ายศมันตายไปแล้ว และเขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง บอกว่าเขาแชทพิมพ์คุยกับยศตั้งแต่ช่วงบ่าย ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมยศถึงตอบช้า เขาเลยหยิบมือถือมาให้แมวดู ปรากฏว่าแชทมือถือในตอนนี้ มีแค่แชทของคุณยุทธพิมพ์คุยอยู่คนเดียว ไม่มีสติกเกอร์หรือข้อความที่ยศตอบกลับมา แมวหันไปมองที่เก้าอี้ เห็นเป็นมือถือของยศ ก็ถามว่ามือถือของพี่ยศมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แมวจำได้ว่าเอาไปเก็บในห้องแล้วนะ คุณยุทธก็บอกว่ายศมันเป็นคนหยิบมา แล้วเหล้านี้ยศก็เป็นคนยกมาให้ แมวได้ยินแบบนั้นเธอก็พูดว่า พี่ยุทธเจอพี่ยศจริงๆด้วย ก่อนที่เธอจะร้องไห้เสียงดัง เธอบอกว่าเธออยากเจอยศมาก แต่ยศไม่เคยมาให้เห็น พร้อมกับพูดตะโกนไปรอบๆบ้าน พี่ยศ พี่ยศอยู่ไหน พี่ยศออกมาหน่อย เธอพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย คุณยุทธเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปปลอบ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปช่วยงาน ไม่ต้องไปเรียกหามันหรอก คนเป็นคู่กันถ้ามีโอกาสได้เห็น เดี๋ยวมันก็มาให้เห็นเอง แต่อย่าไปยึดติดเลย มันจะได้ไม่มีห่วง แล้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดี พอเขาปลอบเสร็จก็ขอตัวกลับบ้านไป คุณยุทธเดินเข้ามาในรถ เขานั่งสงบสติอารมณ์สักพัก แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้น คุณยุทธหันไปมองทันที ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือร่างของยศ เขากำลังเคาะกระจก แล้วบอกให้คุณยุทธเลื่อนกระจกลง แต่ตอนนั้นเขากลัวมาก ตัวก็สั่น มือก็สั่นไปหมด เขายกมือไหว้แล้วก็บอกกับยศไปว่า ไอ้ยศ เมื่อกี้กูขอโทษ กูไม่รู้ว่ามึงตายไปแล้ว อย่ามาหลอกอย่ามาหลอนกูเลย เขาหันไปมองยศ ก็เห็นยศพูดกับเขาว่า กูยังกินไม่หมดนะ พรุ่งนี้มากินกันต่อ คุณยุทธได้แต่ยกมือไหว้ตัวสั่นอยู่อย่างนั้น แล้วยศก็พูดซ้ำอีกว่า กูยังกินไม่หมดนะ พรุ่งนี้มากินกันต่อ ตอนนั้นคุณยุทธก็กลัวมากแต่ถ้าไม่ทำอะไรยศก็คงไม่ไปไหน เขาเลยผงกหัวแล้วก็ตอบไปว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินเดี๋ยวพรุ่งนี้มากิน พอลืมตาขึ้นยศก็ไม่อยู่แล้ว เขารีบขับรถกลับบ้านทั้งที่มือยังสั่นอยู่ พอวันรุ่งขึ้น ช่วงบ่ายคุณยุทธรีบขับรถไปช่วยงานศพที่วัด เขาไปช่วยเสิร์ฟน้ำช่วยดูแลคนที่ร่วมงานตลอดทั้งวัน คุณยุทธมาช่วยแบบนี้จนถึงวันเผา พอพิธีทุกอย่างเสร็จ เย็นวันนั้นระหว่างที่อยู่ในวัด คุณยุทธเริ่มปวดฉี่ เขาได้เข้าไปฉี่ในห้องน้ำระหว่างที่เขากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ ก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ได้ยินเสียงราดน้ำตามปกติ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนที่มาช่วยงาน คุณยุทธกำลังจะตักน้ำราด อยู่ๆก็มีเสียงพูดดังขึ้นมาจากห้องข้างๆเขาจำเสียงนั้นได้แม่นเป็นเสียงของยศเพื่อนของเขา ยศพูดว่าเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านกูนะ กูยังกินไม่หมดเลย ความกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้ง คุณยุทธไม่ได้ตอบอะไรเขารีบราดน้ำแล้วเดินออกไปข้างนอก พอหันกลับมาในห้องน้ำ ปรากฏว่าห้องข้างๆเขาถูกเปิดทิ้งไว้ไม่มีคนอยู่ข้างใน พอถึงตรงนี้ ผมคิดว่าหลายๆคนถ้าเกิดเจอกับเหตุการณ์นี้ คงไม่มีใครกล้าไปบ้านของยศแน่ๆเพราะกลัวว่าจะเห็นวิญญาณของยศ แต่ต่างจากคุณยุทธ เขาคิดว่ายังไงเขาก็รับปากเพื่อนไว้แล้วยังไงก็คงต้องไป ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะแยกย้าย คุณยุทธหันไปคุยกับแมวแล้วก็บอกว่า วันนี้เดี๋ยวพี่กลับด้วยนะ แมวขับนำพี่ไปเลย เดี๋ยวพี่ขับตามไป เขาไม่กล้าบอกแมวว่าจะกลับไปกินเหล้ากับยุทธ กลัวว่าแมวเสียใจแล้วร้องไห้อีก เลยบอกแมวไปว่า เหล้าที่บ้านยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่กลับไปกินให้หมดนะ ยศมันซื้อมาให้พี่ มันอยากให้พี่กินให้หมด พอคืนนั้นคุณยุทธก็ขับรถไปถึงหน้าบ้านของยศ เขาไปนั่งที่ใต้ศาลาตรงจุดเดิม ก่อนที่แมวจะหยิบเหล้าแล้วเอาน้ำแข็งมาให้ คุณยุทธบอกแมวไว้ว่า ไฟที่ศาลาไม่ต้องเปิดไว้นะ พี่อยากนั่งกินคนเดียวมืดๆพี่คิดถึงเพื่อน พอแมวปิดไฟเธอก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน แต่แล้วไม่นาน คุณยุทธก็เห็นวิญญาณของยศเดินออกมาจากหน้าบ้าน หน้าตาของยศดูดีใจมาก ในขณะที่คุณยุทธนั่งจับแก้วเหล้าตัวสั่น ยศเดินมาตีที่ไหล่คุณยุทธ เขารู้สึกถึงแรงตีที่แขนได้ชัด ยศบอกว่าขอบใจมากนะเพื่อนที่มากินด้วย คุณยุทธนั่งกินเหล้าไปด้วย ในใจก็คิดว่าตอนนี้เขากำลังกินกับผีจริงๆใช่ไหม เขากำลังทำอะไรอยู่ คุณยุทธนั่งกินอยู่ไม่นานเขาก็รีบรินเหล้าเพียวๆเต็มแก้ว แล้วก็กระดกกินจนหมดขวด เขาพยายามรีบกินให้ไวที่สุด พอเหล้าหมด เขาก็ลุกขึ้นแล้วบอกกับยศว่าหมดแล้ว กูขอตัวกลับก่อนนะ เขาพูดพร้อมกับหันไปข้างนอกไม่กล้ามองหน้ายศ แล้วคุณยุทธก็พูดว่า ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเพื่อน ไม่ต้องตามไปส่งกูนะกูกลับเองได้ แล้วกูมีเรื่องจะบอกมึงเรื่องนึง กูกลัวมึงมาก ลากันแค่นี้นะ แล้วเขาก็รีบเดินขึ้นรถไปทันที หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณยุทธก็ไม่เคยเจอยศอีกเลย คิดว่ายศคงไม่น่ามีห่วงอะไรแล้ว และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณยุทธได้เจอ ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ